Cyberbullying เนี่ยจะหมายถึงการกลั่นแกล้งกันโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ เช่นใช้ YouTube ไลน์ Facebook Instagram หรือว่าอีเมล พูดง่ายๆเป็นเป็นสื่อดิจิทัลทุกรูปแบบ ก็ต้องมาดูลักษณะของของ Cyberbully นะว่าอะไรที่เราเรียกว่า Cyberbully ก็จะเป็นลักษณะของการที่มีการอัดตรงๆเลยง่ายๆ ก็คือมีการใช้คำพูด ด่ากันนะครับ ขู่ ทำให้กลัวคุกคามนะครับ ไม่ว่าทางด้านร่างกายหรือว่าทางด้านเพศ แนบเนียนกว่านั้นขึ้นมาหน่อยก็มีการแบบสวมรอย เช่นสร้าง account ปลอม แล้วดึงรูปของเหยื่อมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็น account ของเหยื่อ แล้วก็ใช้ account ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาปลอมเนี่ยโพสต์ข้อความไปด่าคนอื่น ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจผิดว่าเหยื่อเนี่ยเป็นคนด่า หรือมีการเอารูปไปตัดต่อใส่คลิป แล้วก็โพสต์ อาจจะออกมาในเชิงขำๆ หรืออาจจะออกมาในเชิงที่ทำให้เสื่อมเสีย เช่นตัดต่อภาพโป๊ภาพเปลือย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของของ Cyberbullying ส่วนใหญ่นะครับกระทำโดยคนรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันเอง ที่เคยเป็นเพื่อนรักกัน แล้วอาจจะมีการผิดใจกัน มีการอิจฉากันนะครับ มีการงอนกันอะไรบางครั้งเนี่ยนะครับ แล้วก็มาแกล้งนะครับ หรือว่าอาจจะเคยเป็นแฟนกัน แล้วก็พอจะตีตัวออกห่างก็ถูกแกล้งอะไรอย่างเงี้ย เด็กหลายคนจะไม่กล้าบอกพ่อแม่ ไม่กล้าบอกครูนะครับ เพราะกลัวปฏิกิริยาของพ่อแม่ ที่มักจะทำกับเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งแล้วมาบอกเขาก็คือว่า ไปทำอะไรมาล่ะ หรือบางทีสมน้ำหน้า อาจจะซ้ำเติมว่าเนี่ยเห็นไหมแม่บอกแล้วเตือนแล้วไม่เชื่อ ว่าอย่าใช้ ไลน์ อย่าใช้ Facebook มาก ซึ่งก็ไม่ได้เป็นการช่วยเด็กนะทำให้เด็กรู้สึกแย่ลงนะครับ แต่สิ่งที่ที่เด็กส่วนใหญ่มักจะกลัว ก็คือกลัวว่าพ่อแม่จะริบมือถือตัดสิทธิ์เขาในการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็พ่อแม่จะไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เด็กเนี่ยไม่กล้าบอก มันเลยทำให้เด็กเนี่ย ยิ่ง เก็บตัวเองปิดตัวเองมากขึ้น Cyberbullying เนี่ยความน่ากลัวของมันอยู่ที่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยใครก็ได้ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ คนแกล้งสามารถหลบซ่อนได้ เกิดแล้วเกิดซ้ำได้อีก มีการแพร่กระจายวงกว้าง ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ความผิดของเขา เพราะเราจะเจอกรณี เด็กที่ถูกกลั่นแกล้ง แล้วเด็กเนี่ยมีความคิดว่าตัวเขาเนี่ยสมควรแล้วที่โดนทำแบบนี้ คือผู้แกล้งเนี่ยสามารถทำให้เหยื่อคิดได้ไปอย่างนั้น ว่าเขาไม่ดีขนาดนั้น เขา เลวขนาดนั้นเขามีพฤติกรรมน่ารังเกียจขนาดนั้น สมควรแล้วที่เพื่อนๆจะแอนตี้ไม่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เด็ก hurt มาก upset มาก แล้วก็ซึมเศร้ามากสำหรับพ่อแม่คำแนะนำก็คือว่าก่อนที่เขาจะหยิบยื่นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกให้ลูกเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องสอนลูกให้รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการหยิบยื่นให้เนี่ย นอกจากมีประโยชน์ โทษหรือผลเสียที่ตามมาจากการใช้เนี่ย มีอะไรได้บ้าง ให้เด็กเขารู้ว่ารูปแบบของ Cyberbullying เนี่ย มีอะไรได้บ้าง พ่อแม่ต้องสอนเด็กให้รู้วิธีเซตค่าความเป็นส่วนตัวหรือ Security ตรงนี้พ่อแม่ต้องศึกษาก่อน ไม่ใช่พ่อแม่ไม่รู้อะไรเลย แล้วหยิบยื่นให้เด็ก สอนเด็กว่าอย่ารับคนที่ไม่รู้จักเป็นเพื่อนนะครับ อย่าแชทกับคนแปลกหน้า อย่านัดออกไปเจอข้างนอกกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก พ่อแม่ต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเด็ก ให้เด็กรู้สึกไว้วางใจนะครับ ให้เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่จะรับฟังเขาได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วพ่อแม่จะไม่รีบตัดสินเขา ในทุกๆเรื่อง พ่อแม่มีเหตุผล พ่อแม่ไม่ใช้อารมณ์ อันนี้คือสิ่งที่เด็กอยากได้จากพ่อแม่ อันที่สองคือ คุณครูจะต้องมีหลักสูตร Media Literacy นะครับ พูดง่ายๆคือการรู้เท่าทันสื่อ การอ่านสื่อให้ออกนะครับ การวิเคราะห์สื่อให้ออก การไม่รีบตัดสินเวลาที่เขาเสพสื่อ การไม่รีบแชร์ข้อมูลที่เขายังไม่ชัวร์ว่าเป็นของจริง เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพื่อลดโอกาสของการที่เหยื่อจะถูกกระทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว ครูจะต้องมีความรู้โดยเฉพาะในชั่วโมงคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ในการฝึกเด็กให้มีทักษะในการ set private ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตั้งค่าความปลอดภัย just in case หรือในกรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่รู้หรือไม่ได้สอนลูกมา ก็ยังมี safety net ที่โรงเรียน คุณครูก็จะสอนอีกอีกชั้นหนึ่ง อันที่สาม ครูควรจะมีกิจกรรมที่เป็นลักษณะของการป้องกันก่อนที่จะมี bullying เกิดขึ้น เพราะมันมีงานวิจัยเปรียบเทียบการปฏิบัติของโรงเรียนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมา แล้วไปหาคนผิดแล้วลงโทษคนผิดให้สาสม มีนโยบายเข้มงวดกวดขันแล้วก็รุนแรง กับอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นนโยบายในเชิงป้องกัน ไม่ได้ลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรุนแรง คือมองว่าคนกระทำก็เป็นคนที่มีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือ และเปรียบเทียบผล ปรากฏว่ากลุ่มโรงเรียนที่เป็นนโยบายเชิงป้องกัน อัตราการกลั่นแกล้งกันทั้งบูลลี่ธรรมดาแล้วก็ cyberbullying เนี่ยลดลงอย่างมาก ในขณะที่กลุ่มที่ใช้วิธีรุนแรง อัตราการกลั่นแกล้งกันไม่ได้ลดลง หรือบางทีกลับมากเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นวิธีที่โรงเรียนควรปฏิบัติ ควรจะเน้นการป้องกันให้ความรู้เลยตั้งแต่เล็กๆ อนุบาลก็ให้ป หนึ่ง ปสอง ก็ให้ก่อนที่เด็กจะมาใช้สมาร์ทโฟน แล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอย่ามีปฏิกิริยาที่รุนแรง หรือทำโทษคนกระทำที่รุนแรง ต้องมองว่าคนที่กระทำเนี่ยเขาอาจจะมีความผิดปกติ มีปัญหาจิตใจปัญหาครอบครัว ที่เขาอาจจะหยุดทำได้ถ้าเราช่วยเหลือเขาอย่างถูกต้อง ก็อยากจะฝากถึงเด็กๆนะครับ ถ้าตัวเองเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์การกลั่นแกล้งกันโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ หมออยากจะเตือนนะครับว่าอย่าเพิ่ง รีบเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ อย่าเพิ่งกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับคิดสักนิดหนึ่งก่อนการกดไลค์กดแชร์โดยที่ถ้าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับคุณมีความผิด เหมือนกันถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับในการกลั่นแกล้งเพื่อนการกระทำที่เขาคิดว่าสนุกนะครับอาจจะมีผลกระทบทำลายอนาคตเพื่อนทำลายชีวิตเพื่อนทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคนที่กำลังจะเป็นผู้กลั่นแกล้งคนอื่นหรือเคยกลั่นแกล้งคนอื่นแล้วนะครับก็หมอก็อยากจะเตือนนะครับว่าหยุดเถอะนะครับ มันไม่เท่มันไม่สนุกหรอกนะครับในการที่จะทำลายอนาคตเพื่อนๆนะครับแล้วที่สำคัญคือว่าการกระทำนี้เนี่ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์ น้องๆอาจจะมีโอกาสที่จะติดคุกนะครับถูกปรับนะครับหรือมันอาจจะกลายเป็นประวัติของเขาทำให้เขาเสียอนาคตได้